อ้ายผู้ใดอยู่นำกันแล้วก็กินคือกันน่ะนะผู้ใดตายนั่น
โอ้
ดูแต่ว่าฝันเห็นยามใดเด็กอยากออก
โอ้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่นก ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2565ซึ่งงวดก่อนผีแกนหล่อนก็บอกเขาตรงๆนะคะ06งวดนี้ผีโป่งมาบอกเลขคุณแม่นก คุณแม่นกก็เอาเลขไปเสื่องค่ะท่านผู้ชม เอาเลขไปเสื่องกับฝันเห็นว่าผู้บ่าวเก่ามานอนเฮียงข้าง เลขต้องเข้าแท้แน่นอนแต่ฝันเห็นผู้บ่าวเก่า แล้วก็ฝันเห็นผีอ้ายมานอนเฮียงข้าง แล้วก็ฝันได้สิ่งได้ของได้กินได้อยากได้กินลาบเนื้อแดงจึ่งคื่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขต้องเข้าแท้แน่นอนค่ะก็ไปฟังกับคุณแม่นกพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะว่าจะเป็นเลขตัวใดผีโป่งกับผีแกนหล่อนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่นกพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบสวัสดีครับป้านกกราบสวัสดีครับ
จ้าจ้า
เจ้าของตำนานผีโป่งผีแกนหล่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกะเพิ่นก็มาบอกถือกี่ดีเด้อครับท่านผู้ชม ซึ่งคือจัง FC บางท่านเพิ่นว่าโอ้พูดหน้าไม่น่าเชื่อ แต่ทำไมหวยถึงเข้าเพิ่นว่า <laughs> พอเที่ยงกับบ่ฮู้จักคือกันล่ะครับเนาะเพิ่นเว้าสู่พอเที่ยงฟังมันเป็นความฝันพอเที่ยงกะเอาไปแบ่งปันให้พี่น้องได้ฟัง อันนี้ก็มาติดตามอีกครั้งหนึงเลยได้ครับท่านผู้ชม หลังจากที่คุณป้าเพิ่นให้ว่าผีโป่งว่ามาให้กูร้องเมืองแน่ว่าสั่นให้กูบอกผู้เดียวแน่ว่าสั่น
อืม
ก็เลยอยากมาถามป้าอีกว่าเมื่อคืนนี้วันพระได้เสี่ยงเลขเสี่ยงหยังบ่ป้า
เสี่ยงอยู่เสี่ยงแต่หลายมื้อพุ่นน่ะ
โอ้เสี่ยงไว้แต่โดนแล้ว
แม่น
เสี่ยงมาเรื่อย
เสี่ยงแต่มื้อเว้ามื้อที่แรกพุ่นน่ะ
ๆโอ้
เสี่ยงไว้ก็เสี่ยงไว้ใต้หมอนคือเก่ามันก็บ่ฝันหยังจักเทื่อ
ครับ
บ่ฝันหวยคือบ่ฝันเนาะกูสิเอาออกอีกซะบ่ก็คืออยู่นะ
<laughs>
แต่เคยเห็นคนใจห่อนแดง
ว้ายกระถามันบิดวันพระกว่าสันตัวเนาะ
เออบ้านนี้คนมาฝันตีดาเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่
เออ
นั่นเห็นบ่ผมก็ยังว่ามันต้องฝันวันพระ
โยใหญ่ได้เมื่อคืนนี่ก็ว่าสิเอาแมนออกบ่วะ
อืม
มันบ่ฝันหยังจักเทื่อข่อยรถมาฝัน
ครับ
ฝันว่าข่อยบ่ได้นอนอยู่เฮือนได้บาดนี้ฝันเที่ยวนี่
ครับ
นอนอยู่หน้า
นอนอยู่หน้า
แม่นอนอยู่เถียงหน้า
อืม
นอนอยู่เถียงหน้าบาดนี้รถ มีผู้บ่าวเก่ามานอนเฮียงบาดนี้
ผมว่าเก่ามานอนเฮียง
เออ ผู้บ่าวเก่ามานอนเฮียง นอนเฮียงเพิ่นก็มาคือเก่านั่นล่ะมาจกมาบายข่อย
โอ้เนาะ
เออมา
สำคัญคือเก่าแท้บัดนี้
คือเก่า
ว่ามันเลขสิเข้าคือเก่าบ่ครับท่านผู้ชม
จังว่านั่นติมาจกมาบายข่อยบาดอุ้ยอ้ายข่อยก็นอนเฮียงกันอยู่อ้ายแล้วก็ลุกนั่งจุโคอยู่แล้วนอนบ่หลับ
อ้ายปนกนั่นบ่
แม่น ในความฝันนั่นแล้วก็ลูกนั่งข่อยก็
ครับ
จับมือเขาออกข่อยอยากอายอ้ายนั่นนะอยาก
อ้ายปนกนี่เฒ่าปานใด
ห้วยแล้วบ่เฒ่าแล้วแล้วอายุ37ปีแล้วตาย
เราตายแล้ว
ตายแล้ว
เอา เราแต่ว่าในความฝันเรามานั่งเฝ้า
อายุ แม่นแล้วก็นอนอยู่นำกันหั่นน่ะหม่องหนึ่งเสื่อหน่วยหนึ่งแล้วก็ปูนอนแล้วก็นั่งอยู่
ครับ
นั่งแนมเบิ่งบักอันนั้นมันสาวข่อยอยู่ บาดนี้ข่อยก็จับมือมันออกข่อยก็ได้ลุกขึ้นนั่งอยู่เทิงเสื่อบาดนี้
ครับ
นั่งอยู่มันก็นอนอยู่มันก็บ่ดีได้
มักแห้ง
มันนั่น มันก็นอนอยู่หั่นแล้วข่อยก็ลุกมานั่งข่อยว่าอ้ายก็นั่งแนมเบิ่งอยู่ข่อยว่า
บ่ย่านไผเลยมักแห้งจะเอาให้ได้
สันตัวสันตัว ว่าที่นี่อัน ข่อยก็อยากอายอ้ายเนาะแต่ว่าอ้ายเราอายุ37ปีแล้วตาย
ครับ โอ้เราเสียตอนอายุ37ปี
แม่น
ห่วย
สิตีเอาอายุเล่ากันไหลจังสินะนี่จังไหน
ครับ เฮาต้องเผื่อไว้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เออ เราบ่ทันมีลูกทันเมียดอก
แต่ว่า มันตีดอกเอาให้ปนกบอกมันสุดก่อนเดี๋ยว
เออ
FC สิด่าบ่เที่ยง
บ่
<laughs> กันฟ้าวตีรัดหนาบ่เดี๋ยว FC บ่สิหาย
เออ บาดนี้ข่อยก็ฝันติฝันว่าเขาซื้อซี้นซื้อไข่ซื้อลาบมาสู่ข่อยกินบาดนี้
ผู้บ่าวคนนี้ละ
กับในหันละในหันละต่อกันนั่นละในความฝันนั่น
แต่ว่าแล้วผู้บ่าวผู้มาเฟื่อนี่ละ
แม่น
ซื้อมาสู่กิน
เออซื้อลาบโอ้ยมีแต่ลาบดิบเฮ็ดจังได๋เนาะบาดนี้ข้อยก็บ่เคยกินลาบดิบ หมู่เขาก็กินจนเดียนจนเดียนเขาก็บอกให้กินแม่กินแม่ข้อยก็ สาวคือกันเนี่ยบาดนี้
มึงบ่ที่บ่เป็นหยังคือบ่ข่อยกูนำมือกันแหละที่บ่
เออ สาวคือกันบาดนี้สาวไปสาวมาคนบ่เคยกินเนาะ
ครับ
มันก็คือข้อแข็งอยู่คือกันนะบาดนี้ก็แต่ว่าก็ได้กินอยู่ก็ได้เศร้ากิน
โอ้เนาะ อ๋อเฮากินอยู่
เออ กินอยู่
แต่ว่ามันคือพ่อล่ะแนวความเป็นจริงเฮาบ่กินเนาะเฮาก็เลยคิดข้อแข็งว่าซั่นซะ
แม่นเฮาบ่กินจักเทื่อ เออเกิดมาบ่เคยกินดิบจักเทื่อ มันก็เลยคือข้อแข็งอ่ะนะก็ได้เศร้ากินกับหมู่เขาเดี๋ยวสาวใจยิงหยังยิงหยังอยู่นะ อ้ายผู้ใดอยู่นำกันแล้วก็กินคือกันน่ะนะผู้ใดตายนั่น
โอ
จักมันสิเป็นแนวไหนแล้วข่อยก็เสี่ยงข่อยก็บ่จักคือกันข่อยก็เสี่ยงบักเด็กบักผีโป่งนี่ล่ะ
้ ก็เนี่ยมันอันหมอแกหลอนนี่บ่มาแม่นบ่ป้า
บ่ บ่มา
บ่ทันได้เห็นแม่นบ่
บ่
โอ้สม
เห็น
ว่าหมอหลีกทางให้บอกผีโป่งอีหลีเนาะ
หมอสิหลีกทาง
ให้เพิ่น
เอิ้นหาเอิ้นเห็นก็บ่เห็นบ่มีวี่แววเลย
ก็ย้อนเพิ่นคุยกันขอกันเนาะ
เออก็คักก็คือสิรักษาสัจจะเขา
อ๋อ อ๋อ
ก็ได้สิปล่อยให้กันนั่นนะ
ครับผมอ๋อ
มันเป็นจังซี่ข้อยฝันเมื่อคืนนี้นี่
ตัวเลขงวดก่อนนี่ป้านกให้มาตัวหยังก่อนฮะ
056
056
แม่น กับ 61
056 กับ61โอ้056
เออ
61บ่แน่เด้อครับท่านผู้ชม
จังว่าข่อยว่ามันสิเลขตัวเก่าซะบ่ผู้บ่าวเก่าข่อยว่า
อาจจะมาอาจจะเข้าก็ได้ เออ
เออได้จังได๋ข่อยก็มันสิเป็นไปได้บ่เลขตัวเก่าข่อยก็คิดอยู่นั่นนะ
แต่ว่าพอเที่ยงว่าตัวใหม่ก็มีเลยครับท่านผู้ชม
จังว่านั่นติแม่น
แต่ว่างวดนี้ ฝันว่าได้อยากได้กินหรือว่าจะเป็นเลขชุดนี้บอกครับท่านผู้ชม
ข่อยก็คิดอยู่ได้
เพราะผู้บ่าวเก่าป่าแล้วมาเฟื่อเด้
เออ
เฟื่ออยู่ใส่ขนาดอ้ายนั่งเฝ้าอยู่นำกันก็ยังสิเฟื่อสิเอาให้ได้จังสินะ
ก็
มักแห้งมากหลาย
อ้ายของคุณแม่นี่ตายหนีจากหลายปีแล้วเคยฝันเห็นดูบ่คุณแม่
โอ้ยหลายปีแล้วก็ฝัน บ่ฝันเห็นดูแต่ว่าฝันเห็นยามใดเด็กอยากออก
บ่ฝันเห็นจักเทื่อ
โอ
อายุลาว
้
ค่ะ
ตาสั่นก็ต้องอายุ
บ่ 37กับ แบบว่า70อัน30จังซี่
พอเที่ยงสิตีให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เราอายุ37ปีเราเสียชีวิต แต่คนตายก็ต้องตีเป็นศูนย์อายุก็คือ37หรือจะเป็น370บ่ท่านผู้ชมหรือ037จังซี่บ่
เออแต่ว่ามันอยากออกได้อายุลาว
แม่นแม่นแม่นคือแล้ว
เอออยากออก
แม่นบ่ขอใจบ้านหน้า
พอเทื่อ
4 ปี 5 ปีก็บ่ฝันเห็นเทื่อหนึ่ง
370
อาป้าว่าจังไหนสันบ่เที่ยงตี
กัดสนีตัวสิไปเอาตัวไหนกัน
เพราะว่าคนตายเนาะคนตายก็ต้องเป็นศูนย์แม่นบ่ล่ะโดนๆบ่แม่นว่าสิฝันเห็นทุกมื้อแม่นบ่โดนจังเห็นเห็นแต่หนึ่ง
แม่น เออ โอ้ ย 2-3 ปีก็บ่ฝัน
นั่น ก็ต้องเป็น037ไอ้พออายุเพิ่นเสียช่วงเวลาเพิ่นก็เป็นหนุ่มเต็มโตครับผมอายุ37ปี
แม่น เราบ่ทันได้ลูกเลยเมียดอก
037หรือว่า370
แม่นเอาตัดกันไปโดด
หรือสิไผสิมัก065ก็บ่ว่ากันครับท่านผู้ชม แต่ว่าพอเที่ยงว่าให้กันไว้ทั้งสองจุด
แม่น
จะดีกว่า
กันไว้แต่ว่าจังมันสิเป็นจังไดเด้อแม่ก็บ่จักคือกัน
เพราะ เฮาก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะป่าเนาะ
เออให้แค่เป็นแนวทางคือฝันจังซี่
คันฮู้จักบ่ได้ยุ่งสิหรอกแม่นบ่
เสียงหลายมื้อและล่ะ
แม่นบ่จน
มันก็บ่ฝันจักเทื่อเมื่อคืนนี่ก็ คิดอยู่ว่ากูสิโอ้ยกูสิลองเบิ่งอีกก่อนจะคืนว่า
ให้มันข้ามพระก่อนมันซะ
เออให้มันผ่านพ้นไปก่อนคันบ่ฝันมื้ออื่นนี่กูเอาถิ่มแท้ว่ะ เออ บ้านนี้ เสียงแล้วได้3-4 คืนก็ฝันอยู่ ฝันแต่ก่อนคืนนี้
ครับ
ฝันว่าเขาเอาบักโมมาขายให้อยู่เฮือน
หมักแตงโมเฮานี่
แม่นบักแตงโมกินนี่ละ
ครับ ครับ
บาดนี้เอามาย่อออกจากกระตามาวางตุ่มวางตุ่มลง บัดหน่วยสุดท้ายวางลงรถตกลงกะล่างแตกตุ่มแดงจึ่งคืง
อ๋อ
แต่ว่าจังสิเป็นจังไดศูนย์สิตายหรือเป็นศูนย์สิบ่มี
บ่จัก
ข้อยก็บ่จักคือกัน
ห่วยมันก็บ่แน่ได้เนาะที่แรกมากลมๆบักโมงก็คือศูนย์แล้วเนาะ
กะศูนย์แหละ
ตกลงแดงจึงคืงห่วยมันสิศูนย์มาอีกคือเก่าบ่
จังว่าแดงจึงคืนนี่ได้ศูนย์มันตายแล้วบ่
ศูนย์มันอยู่แล้วบ่จังซี่บ่ป้า
ศูนย์มันอยู่แล้วบ่
ก็บ่แน่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันตกลงแดงจึงคืนโอ้ยข้อยก็คิดเนาะในความฝันตายแต่ซื่อๆมาบาดนี้เห็นบักหมูแตกสิมาคุ้มให้กูซื้อซอยซะ
เวรกรรมอีกกูยังบ่มีเงินบ่ได้ไปหาเงินติบ่
เอาแล้วจังว่าโอ้ยกูก็คืออุกแน่คิดในใจ
ครับ
แต่บ่ปากดอก บัดนี้น้อยหนึงผู้หนึงก็เอาเห็ดมาขายเห็ดเต็มกระตา ได้ปานไหนด่าเห็ดนี่ อันเต็มกระตานี่40 บาทว่าซั่น40 บาทข้อยก็ว่าเออข้อยสิเอาดอกหมู่ก็หยุ่มมาเบิ่งเนาะข้อยก็เอามือกวมกระตาไว้
กวมไปเลย
<laughs> กวมไว้เด้อเจ้าของสิเอามีแต่เห็ดดอกงามๆ
โอ้แสดงว่างวดนี้วิกครั้งนี้
ครั้งนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขปนุกอาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งก็ได้ คือพอเที่ยงบอกนั่นผีพี่ชายนั่งเบิงมั่งเฝ้าอยู่ผู้บ่าวเก่าก็มาวนมาเวียนเพิ่นตายเมื่ออายุ37ปี คนตายก็คือศูนย์ก็เป็น370หรือว่า037แต่ว่า40บาทนี่ก็อาจจะเป็นเลขล่างได้ครับท่านผู้ชม
จัง
เห็นว่าเลขเป็นอย่างนั้นวนแต่อยู่กับศูนย์
บ่จัก
แสดงว่าโม่ศูนย์ตัวศูนย์มันใหญ่แต่ เด็กจึงคืนนี่แม่นแล้วมันสิอยู่แล้วสิเป็นจังซี่นะ
40 บาทบาทนี้เฮ็ดนี่ก็ได้เอาได้ เลยเอาไปแกงพุ่นได้เดี๋ยวนี้
โอ้
โอ้ยกูสิบ่เบื่อบ่ก็คิดว่าในใจอยู่นั่นน่ะ
มั่นใจครับท่านผู้ชมมั่นใจ
พิจารณาเอาแต่แน่พี่น้องก็หลายเนาะ
ครับผมเพราะว่า
แม่ก็บ่จักคือกันนั่น
เพราะป้าก็บ่ฮู้แต่ว่ามีความฝันก็จะบอกสู่พี่สู่น้องฟังเนาะป้าเนาะ
เสียงเลขตัวนี้นี่คือฝันเท่านี้ล่ะ ฝันเท่านี้
ก็ง่ายๆคล้ายๆมันเป็นเลขชุดเก่าปนชุดใหม่ครับท่านผู้ชมตามพอเที่ยงว่าเพราะว่าชุดเก่าคุณป้าเอาเสี่ยงไว้ตั้ง 3-4 มื้อก็มาฝันว่าได้กินเนื้อมื้อคืนวันพระ วันนี้ก็มีน้ำซ้ำก็มาเห็นอ้ายผู้เสียชีวิตไปแล้วบ่ค่อยได้ฝันเห็นกันง่ายๆนะครับท่านผู้ชม3 ปี 4 ปีจังสิฝันเทื่อนึง คล้ายๆเพิ่นมาให้โชคอายุเพิ่น37ตายก็คือ0ก็เป็น370หรือว่า037 แต่ว่าคุณป้ามาฝันว่าหมูแตกนี่คล้ายว่าศูนย์ยังอยู่ แดงจึ่งคื่งอยู่ หรือว่าคนมาขายเห็ดให้ก็ 40 บาทนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขได้
ตกลงแดงจึ่งคื่งกันแหน่ งามคือหยังนี่บักโม
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้แม่นบ่ป้า
แม่น
เอาเนาะครับเนาะ ไปครับท่านผู้ชม
จ้า
เฮาไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮา เขียนใส่สมุดให้พี่ให้น้องได้จดใส่กระดาษไว้ครับผม หรือว่าแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะ
ให้โชคให้หมานคู่ผู้คู่คน
ครับ
เอฟซีก็หลาย
ครับ สาธุ ขอบคุณหลายๆ ป้านก ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โชคหมานๆ เด้อ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่นกก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ คุณแม่นกฝันดี 056 กับ 61 นี่ เอาไปเสี่ยง ฝันว่าผู้บ่าวเก่ามานอนนำ มานอนเฮียงข้าง แล้วก็ได้กินได้อยาก ได้กินลาบเนื้อแดงจึ่งคื่ง เอาเห็ด เอาแตงโมมาให้ ได้สิ่งได้ของ เลขต้องเข้าแท้แน่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฝันเห็นผีอ้าย ผู้สิตายไปแล้ว ถ้าฝันเห็นอ้ายยามใดเลขต้องเข้าอายุอ้ายแท้แน่นอน คุณแม่นกว่าเนาะค่ะเนาะ อายุอ้ายก็ 37 ปี อ้ายตายไปแล้วก็ 0 ก็เป็น 370 370 ค่ะท่านผู้ชม แล้วราคาเห็ดก็ 40 40 ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เลขผีโป่งก็ 056 กับ 61 ค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ